สวัสดีครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง FORD Ranger สองจุดสอง น่าจะเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ อุตส่าห์ถ่ายไปได้เกือบครึ่งแล้วโทรศัพท์ค้างนะต้องมาถ่ายใหม่อีกทีนึงเลย แม่เจ้าเอานี่น้ำมันเครื่องก่อนเลยของปตทนะครับ Dynamic Super Common Rail Fully Synthetic นะครับในห้าสามศูนย์นะสองแกลลอน ปกติเขาซื้อ เป็นชุดนะครับชุดละเจ็ด เจ็ดลิตรนะมันจะมีหนึ่งลิตรแถมมาด้วยแต่นี่ของเก่าเหลือหนึ่งลอนนะครับเราก็มาใช้กับ Ford Ranger ได้เหมือนกัน นะ <coughs> นี่เราก็ถอดกรองแล้ว เมื่อกี้ก็ถ่ายไว้แล้วนะแม่เจ้าโทรศัพท์ค้างได้ค้างดีจริงๆเลย ขั้นตอนการใส่กรองนะครับ ก็จะดำๆนิดนึง นะ ง่ายๆครับกดให้แน่นนะแล้วก็ใส่โอริงนะก็เอาจาระบีทานิดนึงนะ นี่ครับก็ต้องเอาจาระบีทาโอริงนิดนึงนะ ก่อนที่จะใส่นะเพื่อมันจะได้ใส่ได้ง่ายนะ เอาจ้าง แล้วก็ไปดูขั้นตอนการใส่ได้เลยนะ <laughs> ไอ้รอบนี้จะไม่ได้ flushing นะครับ เพราะว่าเออรอบที่แล้วเราฝัดไปแล้วนะเราสองหมื่นโลฝัดครั้งหนึ่งนะนี่ได้หมื่นโล เดี๋ยวก็อีกรอบหน้านะต่อจะฝัด ถึงจะฝัดนะครับนี่เปิด น้ำมันเครื่อง ฝาเติมน้ำมันเครื่องเปิดร้อยเลยครับนี่ตัวนี้ก็ นะ อยู่บริเวณซุ้มล้อ ต่อตัวนี้สามตัวก่อนนะครับนี่ จับโฟกัสนิดนึงนะ นี่ครับแต่คือตำแหน่งกรองน้ำมันเครื่องนะ กรองน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้สามตัวหนึ่งสองสามนะ ถอดอย่างระมัดระวังครับตัวนี้ ระมัดระวังนะ มันเป็นพลาสติกค่อนข้างจะบอบบางนะให้ใช้ไขควงเอ่อปากแฉกนะขันออกมาก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นปากแบนแล้วก็งัด งัดบริเวณนี้ขึ้นมา มันจะอยู่แบบนี้นะแล้วก็งัดขึ้นมา ระมัดระวังนิดนึงมันจะหายได้นะครับสำหรับใครที่ จะถ่ายเองนะครับ ไขควงก็แบบนี้ได้เลยเปลี่ยนหัวได้นะครับ ไม่กี่บาทนะร้อยบาทหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะ เอา นะครับก็ใครมีหัวปั๊มแชมพูก็สามารถปั๊มน้ำมันออกมาได้เลย เพื่อความเกลี้ยงเกลานะครับ ปั๊มทิ้งได้เลยนะทำบนดินก็ได้นะครับทิ้งแม่ง <laughs> ไม่ต้องเที่ยวเช็ดอยู่นะครับแนะนำให้ทำบนดินนะ เราค่อยเอาจอบมาขูดขูดเราดินกลบได้เลย นะครับสีกรอง ก็ประแจที่ขันก็เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะนี่เบอร์ยี่สิบเจ็ดเลยเป็นบล็อกนะครับ กอกแกรกแนะนำให้ซื้อครบชุดเลยชุดนี้ก็ไม่กี่บาทนะเป็นพันนะ ก็หาซื้อได้เอ่อ ตาม Facebook วิธีใส่ก็จับยัดเข้าไปได้เลยแล้วก็ขัน ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูสีน้ำมันเครื่องกัน ว่าจะเป็นสียังไงนะ นี่ครับหน้าตาของสีน้ำมันเครื่องนะ ก็น้ำมันเครื่องที่ใส่รอบแล้วเป็นของ พี ที นะครับ พี ที สิบสามศูนย์นะ จากปั๊ม พี ที เลย <coughs> ก็จะดำๆนิดนึงนะมันเป็น semi อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ใช่เป็น fully synthetic นะครับ ถ้า fully นี่ก็คือสังเคราะห์แท้ จะห้าสามศูนย์นะแต่ว่านี่กึ่งสังเคราะห์ก็สิบสามศูนย์นะราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนึง นะของ พี ที นะครับใส่กรองเก่า โยริงที่น็อตรองถ่ายนะก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ นะเดี๋ยวก็ให้ช่างเรามุดเข้าไปได้เลยนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็มาลุยรถกันต่อ <laughs> จะอาบเพื่อนะครับ เอา <coughs> นะครับจาระบีเราก็ใช้หล่อลื่น แล้วก็จะเปลี่ยนกรองอากาศไปด้วยเลยนะกรองอากาศก็โคตรดำกันเลยทีเดียวเชียวนี่ นะครับกรองอากาศ รถอุด อี จี อาร์ ก็จะดำไวหน่อยนะ ก็ใครโลกสวยก็ไม่ต้องอุดก็ได้นะ ครับ มือเดียวนี่ถ่ายยากชะมัดเลยนะครับ ของใหม่ของเก่านะ นะครับก็สามารถใช้ต่อได้นะแต่รู้สึกว่าอืดๆก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะครับ ไม่แพงนะสี่ร้อยครับตามร้านทั่วไปนะ ไม่ใช่ของแท้จากศูนย์นะแต่เป็นของเนี่ยยี่ห้อนี้ครับ สามารถหาซื้อได้กับ บี ที ห้าสิบ Pro ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ครับเราก็ขันน็อตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ตัวนี้ไม่มีแคร้งนะไม่มีการแคร้งด้านใต้นะ ของ Ford เนี่ยแต่ของ Mazda มีนะ แล้วของ Mazda ต้องถอดแคร้งก่อนนะแคร้งใต้ห้องเครื่องเนี่ย ของ Ford ตัวเตี้ยไม่มีนะ ล้นๆเลยสงสัยเป็นการลดต้นทุนนะไม่ใช่ตัวท็อปนะมันก็เลยไม่มี ตำแหน่งกรองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันเครื่องกันได้เลย จะเป็นยังไงนะใช้ประมาณ แปดจุดห้า นะแต่ลองใส่ดูก่อน เราใส่กรองอากาศกันก่อน นะครับกรองอากาศก็ใส่ง่ายนะมันจะมีตำแหน่ง mark นี่ครับตรงนี้นะ ที่นิ้วชี้เลย เห็นกันหรือเปล่าเว้ย นี่ครับ หรือว่าจะใส่แบบไหนก็ได้นะ ไม่ได้ตายตัวนะครับถ้ายางนี่ขาดมันก็ ก็ไม่เป็นไร พยายามกดให้ลงล็อกครับ ไม่ลงว่ะ โอเคลงนะ อืมไม่ลงว่ะ แหมรู้สึกว่าออกกองอากาศนี่จะแน่นๆเป็นพิเศษนะใส่ยัดไม่ค่อยลงนะครับ พยายามกดให้ลงนะให้กิ๊บสามตัวนี้หนีบเข้าได้นะครับ เอาเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการใส่น้ำมันเครื่องกันได้เลย นี่ครับน้ำมันก็สีจะประมาณนี้ของปตท ก็มีรูไว้นี่ออกมานะเพื่อให้เติมได้ง่ายขึ้นนะสำหรับใครไม่มีกรวยนะ แต่สีมันเข้มๆดีจริง นี่ครับสีนะ เราถ่ายตอนเย็นแล้ว ครับเดี๋ยวก็ใส่ให้ได้ แปดจุดห้า นะเมื่อกี้หกแล้วก็ มันยังเหลือสามกว่านะครับ โอกาสดี นี่ก็แกลลอนที่สองนะที่เหลือจาก บี ที ห้าสิบ Pro ใส่ไปสักแปดก่อน เออนี่มันสีใสกว่านะ หรือว่าเป็นเพราะเราเปิดอยู่ เมื่อกี้สีเข้มกว่าเลยนะ สงสัยควรจะลดการผลิตนะ ชื่ออะไรก็เหมือนกันนะ นะครับใส่การวัดมือเดียวนี่ทำโคตรยากเลย เอา ประมาณแปดครึ่งนะครับ เหลือๆไว้สักนิด ลองลง ไม่ครับต้องขออภัยนะ <coughs> คอแห้งกันเลยทีเดียวเชียว นะครับก็ใส่น้ำมันเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ลองมาเช็คระดับน้ำมันเครื่องดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จิ้มลงไปแล้วมาดึงขึ้นมา เช็ดก่อนครับ เกินไปสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะอย่าให้ขาด น้ำมันเครื่องเนี้ย เอาอะไรช่าง <laughs> อยู่แล้วเข้าตานะแม่งได้ใส่เสื้อด้วยตากล้อง ได้ยัง อีกสักรอบก็ได้นะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันว่าผมถ่ายที่เท่าไหร่นะ นี่ครับเลขไมล์ก็เจ็ดหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลนะมันเกินมาหนึ่งพันนะ ปกติของ Ford เนี่ยถ้าใช้น้ำมันเออดีๆเนี่ยของศูนย์นะมันจะได้ถึงหมื่นห้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่นี่เราใช้น้ำมันประมาณนี้ก็ หมื่นเดียวก็เอาอยู่นะ หมื่นเดียวก็ถ่ายทิ้งได้แล้วนะปีหนึ่งถ่ายหนหนึ่งครับ นะ ของในหัวเนี่ย น่าจะได้แล้วนะ ใส่กริปก็ใส่กริปมันใหม่ ก็เรียบร้อยนะก็จะประมาณนี้ครับก็เป็นคลิปไม่ยาวมากไม่สั้นมากนะ ก็สำหรับใครที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะ ก็สามารถ ทำตามได้เลยนะครับมีขั้นตอนไหม บอกอาจจะไม่ละเอียดนะครับแต่ก็มีคลิปของ พี ที ห้าสิบ Pro แล้วนะ ก็ไปหาชมกันได้นะครับสำหรับใครที่จะถ่าย Mazda กับ Ford นี่เหมือนกันนะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม